อัปเดตข้อมูลข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน การโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการโอนเงินวงเงินอะไรบ้าง รับรวมกว่า หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยครับ สำหรับวงเงินแรกที่จะมีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองถึงสามร้อย บาทที่เคยได้รับปกติต่อคนต่อเดือนอยู่แล้วนะครับ ตามเกณฑ์รายได้ที่กำหนด ทีนี้ก็จะได้เพิ่มตามมติของคณะรัฐมนตรีหรือครม.ที่มีการช่วยเหลือเดือนกันยายนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือเพิ่มกำลังซื้อให้คนละ สองร้อย บาท สำหรับเงิน สองร้อย บาทนี้ก็จะ โอนเข้าวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค เพราะฉะนั้นนะครับ ก็จะนำไปรวมกับวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่เคยได้รับเดิมอยู่แล้ว สองถึงสามร้อย บาท เพิ่มอีก สองร้อย ก็จะเป็น สี่ถึงห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ วงเงินนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับ และ วงเงินเพิ่มกำลังซื้อนี้ก็จะเป็นเดือนสุดท้ายที่ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติช่วยเหลือนะครับ เป็นเดือนสุดท้ายการเพิ่มเงิน สองร้อย บาท เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ ต่อมาครับเป็นวงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะนะครับ ที่จะมีการโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยค่ารถโดยสารสาธารณะประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนนะครับ รถเมล์ขสมกรถไฟฟ้า หรือว่ารถโดยสารบขสนะครับจำนวน ห้าร้อย บาท ซึ่งก็จะโอนให้ทุกเดือนวันที่หนึ่งของทุกเดือนให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเอง และอีกวงเงินหนึ่งนะครับก็จะเป็นวงเงิน ได้รับความช่วยเหลือเป็นค่าแก๊สหุงต้มนะครับจำนวน สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนนะครับ วงเงินนี้ก็ไม่สามารถกดเป็นเงินสดมาใช้ได้ นี่ก็เป็นทั้ง สาม วงเงินนะครับ รวมเป็นวงเงินที่สี่ก็คือวงเงินเพิ่มกำลังซื้อ ที่เป็นวงเงินพิเศษนะครับ รวมแล้วก็รับรวมกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัปเดตข้อมูลข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ แล้วท่านจะได้รับชมรับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงเงินช่วยเหลือเกษตรกรด้วยนะครับ จะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบตลอดระยะเวลาที่มีข้อมูลสวัสดีครับ